สนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราโดยการสั่งซื้อเสื้อ The Critics ค่ะ มีจำหน่ายแล้ววันนี้นะคะ เอาแล้วแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโยนวุ่นเวชระเบียน ไม่ส่งยิ่งผิดหนัก ลากผบตรซวยด้วย ล่าสุดคปท.นัดบุกสตช.โยนกันวุ่นแล้ว แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจลากผบตรซวยด้วย งานนี้หากไม่ส่งเวชระเบียนมีความผิดหนักแน่นอน จากกรณีคณะอนุกรรมการสอบสวนเฉพาะกิจแพทยสภา ที่มีนายแพทย์อมรลีลารัศมี อดีตกรรมการแพทยสภา เป็นประธานคณะอนุกรรมการสอบสวน ได้ส่งหนังสือถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ให้ส่งเอกสารการรักษาพยาบาลของนายทักษิณชินวัตร ตลอดช่วง หก เดือนที่พักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ มาให้คณะอนุกรรมการภายในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ พลตำรวจโทนายแพทย์ทวีสินเวชวิธาน แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนว่าได้ส่งเอกสารไปให้คณะกรรมการของแพทยสภาหรือยัง โดยกล่าวว่าขอปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ และทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเป็นคนให้ข่าว ต่อมาค่ะทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ประธานพรรคไทยภักดีก็โพสต์ข้อความลง Facebook นะคะ ในหัวข้อจะส่งเวชระเบียนหรือไม่ โดยมีรายละเอียดบอกว่าจะส่งเวชระเบียนหรือไม่ ช่วงนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อย ข้องใจจดใจจ่อว่าโรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์จะส่งเวชระเบียนและรายละเอียดการรักษาพยาบาลของนายทักษิณตามที่แพทยสภาขอหรือไม่ ซึ่งมีกำหนดไว้วันที่ สิบห้า มกราคม หกแปด นี้ อย่าลืมนะ ว่าการดำเนินการของแพทยสภาในฐานะเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐมีอำนาจตามกฎหมาย เพื่อการสอบสวนด้านจริยธรรมของแพทย์ที่ทำการรักษา ที่สำคัญข้อเท็จจริงต่างๆของนักโทษรายนี้ มีการถูกตั้งข้อสังเกตโดยกลุ่มแพทย์ เช่น คนไข้วิกฤตจะไม่ทำ เอ็ม อาร์ ไอ แต่ว่ารายนี้ทำ คนไข้วิกฤตจะไม่ส่องกล้องผ่าเอ็นที่ไหล่ จะรอให้อาการไม่วิกฤต แต่ว่ารายนี้ทำ คนไข้วิกฤตต้องติดเตียงจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่แขนและขา แขนขาต้องลีบลงแต่ว่ารายนี้ไม่มีร่องรอย จึงมีคำถามจากกลุ่มแพทย์ว่าผู้ป่วยรายนี้วิกฤตจริงหรือไม่ หรือเป็นการช่วยไม่ต้องอยู่เรือนจำ สิ่งที่ต้องติดตามก็คือถ้ามีการส่งเอกสารให้แพทยสภา ต้องติดตามว่าเอกสารดังกล่าวครบถ้วนหรือไม่ หรือมีการแต่งเรื่องขึ้นมา ซึ่งก็ไม่น่าจะง่าย เพราะว่าระบบของโรงพยาบาลในทุกๆมิติรวมทั้งแลบก็ต้องสอดคล้องกันหมด และก็ต้องตอบข้อสงสัยต่างๆไปได้หมด แต่ถ้าไม่มีการส่งก็เท่ากับว่ามีนัยยะที่ไม่ปกติเกิดขึ้น สิ่งที่ต้องย้ำโรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลราชทัณฑ์ขอให้ทำอะไร ตรงไปตรงมาเคารพกฎหมาย รักษาเกียรติศักดิ์ศรีของแพทย์ อย่าดื้อแพ่งเหมือนกับที่นักการเมืองบางคนทำ ถ้าท่านดื้อแพ่งไม่ยอมส่งทำตัวเหนือกฎหมายท่านอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นสู่การล่มสลายของรัฐบาลชุดนี้ก็ได้ ซึ่งด้านของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศหรือคปท.ค่ะ ก็นัดเคลื่อนไหวรวมตัวกันในวันพรุ่งนี้นะคะ คือวันจันทร์ที่ สิบสาม มกราคม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโดยได้เชิญชวนประชาชนให้ไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อติดตามเรื่องโรงพยาบาลตำรวจ ส่งเอกสารให้แพทยสภา โดยระบุในเพจของคปท.ค่ะ ว่าผบ.ตร.ต้องมีคำตอบ กรณีแพทยสภาขอเวชระเบียนนายทักษิณที่พักรักษาตัวโรงพยาบาลตำรวจ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ทั้งนี้เอกสารสำคัญในการรักษานายทักษิณชินวัตรของโรงพยาบาลตำรวจที่อนุกรรมการเฉพาะกิจของแพทยสภา ขอให้โรงพยาบาลตำรวจส่งเอกสารให้ประกอบด้วย เช่นคำชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเข้ารับการรักษาพยาบาลของผู้ป่วยชายนายทักษิณชินวัตรทั้งหมดโดยละเอียด ขอทราบชื่อสกุลแพทย์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาผู้ป่วยนายทักษิณชินวัตร รวมไปถึงเลขใบประกอบวิชาชีพ การขอความเห็นแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้อง ตอนที่แพทย์ทำรายงาน สาม ครั้ง คือถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ปลัดกระทรวงยุติธรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในช่วงครบ สามสิบ วัน หกสิบ วัน และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันตามลำดับ ที่ทำให้ไม่ต้องส่งตัวนายทักษิณชินวัตรกลับไปที่โรงพยาบาลของกรมราชทัณฑ์และเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร สำเนาเวชระเบียน สำเนาบันทึกการผ่าตัด สำเนาบันทึกการให้ยาระงับความรู้สึก สำเนาบันทึกการพยาบาล สำเนารายงานทางการแพทย์และเอกสารหรือเอกสารอื่นใดที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล เช่น ภาพถ่ายทางรังสีวินิจฉัย ผลการตรวจทางรังสี ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ หรือเอกสารใดที่เกี่ยวข้องกับการรักษานายทักษิณชินวัตร โดยให้ระบุหมายเลขหน้าเอกสาร และให้เจ้าหน้าที่ลงนามรับรองเอกสารทุกหน้าด้วย และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ